สวัสดีครับผม มื้อนี้สุดหล่อโอ้ยบ่แม่นครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเก็บขวดไปขายครับ โอ้ย น้ำตาจะไหล ไม่เลือกงานไม่อดตายครับผม นี่มาดูกันครับผม ถ้าว่าเป็นเอกลักษณ์ผมต้องเก๊กแล้วใช่ไหมครับ นั่นครับ เอ้ย เจ้าของฟาร์มหนูเลยนะครับผม อย่าดูถูกกันเด้ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม เก็บขวดครับ เป็นการง่ายๆเนาะ เฮาเป็นการทำความสะอาดภายในวัด เป็นอาจารย์มา ผมขออาจารย์ไปแล้วเพิ่นว่าให้ครับ พวกกัน นี่ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อเป็นการเสียนาฬิกา โอ้ เสียเวลาครับผม ลุยครับผม เป็นแดงสาวส่ำน้อย คันมักบอกแม่คอยเด้อ 1500 ครับ ราคากักหนึ่ง ทดลองใช้งานฟรี 1 เดือนเต็ม <laughs> น้ำตาจะไหลครับผม นี่เนาะ นี่เนาะ โอ้ย เนาะ อยากให้เขาใบกบนะครับเนาะ หากินวัดน้ำวัด สะดุดรักครับผม นี่นะครับเนาะ โอ้ ที่ประกาศเพิ่นมันหลาย เพิ่นก็บ่ได้ใส่แล้วครับ เผาเพิ่นเนาะ ว่าเผาถิ่มเนี่ย เฮาก็โอเคเนาะ เป็นเคยยิงรายได้น้อยนึงครับ นิดนึง นิดนึง ปกติผมสิขอมันเป็นให้น้ำหนูแหละครับ เป็นแนวให้ปาดขวดให้น้ำหนูเนาะ บัดนี้พระอาจารย์ว่าเอาไปเนี่ย อยู่ในสาก็มีบ่อย่างหลายปานนั้น นั่นครับ เสร็จโจรครับผม โจร 500 ครับผม โจร 100 เดียวไม่พอผม โจร 500 ครับผม นี่ครับ หนึ่งเมล็ด เฮ็ดอย่างเดียวครับผม เฮ็ดงานให้มันตายครับ ให้มันตายไปกับใจเลยครับผม เรื่องน้ำตาส่ำน้อย 1500 กับราคากักเดียวครับผม มีเต็งแถวเขาอีกสอบหนึ่งครับผม <laughs> ถ้าไม่พอใจ ยินดีเบิ้ลครับผม ทดลองใช้งานฟรี 1 เดือนเต็มครับผม มันทุกข์ยากให้กินข้าวบ่ายกบเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย เอาครับผม เอามาทุกอย่างครับผม ประเภทการพนันบอลเลย บ่เอาแต่เกียรติเกิบนะครับ นอนเอาปั๊ด <laughs> หยอกครับ หยอกล้อเลยครับผม หนุ่มกลางขำๆ นี่ครับผม นำมันลงไป 10 20 30 40 ครับผม เบิดมื้อตรงไหนได้ มีรายได้เข้ากระเป๋าผม บ่มีรายได้ตายแท้ เอกแทงมา 5 บาท 10 บาทก็ยังดีครับผม โอ้ คือพอพวกอยู่นั่นเนาะ พวกที่ว่าเป็นไอ้ที่เก็บของเขาอยู่กรุงเทพฯครับเนาะ นี่ล่ะ คันว่าพอคือผมโอ้ เขาว่าได้ห้องบ่ได้ครับนี่เนาะ นำลงไปครับผม นำไป 10 20 30 40 ครับผม ดูครับผม เรื่อยๆครับผม ฟังผมไฟกันดีบ่ดีเด้ เราต้องได้ โอ้นะ เป็นไงครับผม ไม่หล่อแต่แล้วใจครับผม ไม่อยากจะยันซอยครับผม ซอยหอมนะครับ ไม่ใช่ซอยอะไร โอ้ เนาะ เดี๋ยวผมเอาลงดีครับ เบิ่งแน่ล่ะ ผู้ใดมาเบิ่งขวด เบิ่งตะหนาใครไร สาว ครับผม เป็นไง นี่ครับผม ขยะรีไซเคิลครับผมขายได้ครับโลละ 7-8 บาทครับผม เป็นไงขอความยินดีผมสาวสักหน่อย สิลุยต่อไปนะครับเนาะ ลูกผีมันจบแล้วจบแล้ว เพิ่นนอนครับผมว่า ผมไม่ได้ทำรายการสารคดีครับนับแบกกิว โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะยิ้มแย้มแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวหมดรุ่นผมจะลองเพลงสู่ฟังเด้อแต่ก่อนผมอยู่แกรมมี่ครับผมเป็นย่ามครับผม ไม่ได้เป็นนักร้องแต่เป็นย่ามครับผม เขาเรียกว่ายางไตออกครับยางไตออก นี่ครับผมทำความสะอาดไปในตัวครับผม ขยะรีไซเคิล นี่ครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นรถไฟโอเคครับผม ต้องอยู่นูไปต้นโดนหรอมึง
โอ้ยตื่นแบบเห็นเลยอะ
โอ้ยเหงื่อแตกครับเหงื่อแตกเหงื่อแตกครับเรียกว่ายางตายนะครับผม เดี๋ยวโอกาสดีๆครับสิลองเพลงสู่ฟังเนาะ ไม่ได้ดอกแต่ว่าแค่วันนี้ไอ้หนุ่มเสียงหวานครับผม เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆรถไฟองครับผม เบิร์น โอ้เห็นงานหนังสือคิดพอตอนยุ่นสวิตเซอร์แลนด์ครับผม <laughs> ตอนไปตัดอ้อยสวิตเซอร์แลนด์ครับโอ้เหนื่อยอี อยู่ที่ไหนอยู่เมืองไทยไม่สุขอยู่ที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเราครับผม เราบ่มีเงินใส่เท่านั้นล่ะ งานบ่พี่น้องมา ขึ้นร้อยฟ้ารวมครับผม เดี๋ยวก็จะเอาหล่อมาลาก็ได้ครับบัดนี้เว้ยแข็งจังวันนี้ เตรียมเด้อผู้สาวสำหน่อยเตรียมไว้เด้อ15 ร้อยกับพระขอบกักหนึ่งครับผม ค่าตัวผมแค่นั้นพอ โอ้นี่ครับ ของโบราณครับผม เอาครับเราหมดครับผม นี่เอาแต่ซองพ่อปลาครับผมช่วงนี้สุดเสียเหลือเกิน โอ้นี่คือกองในผสมครับผมใช้ได้ครับผม เฮลบอยหรือว่าโคโลบอยนะครับแบบเป็นโคโลบอยเนาะ ที่เขาเป็นโคโลบอยไปแล้วโอ้อยากหัว ครับผม ก็ได้เยอะแล้วนะครับผม เอาใส่ไปก่อนครับเนาะมันบ่มีใส่แล้ว นี่แม่โอ้น้ำนี่ใส่ไปอย่างเดียวครับผม เบิดเด้อ ครับผม นี่ถูกก็เริ่มเยอะแล้วครับผม แปะขายขวดมีขวดมาขายครับผม บัดนี้เราก็สิทยอยเก็บไปเลยนะครับเนาะ เอาให้เบิดมื้อเบิดเว็นไปเลย มันตายไปกับใจเลยครับเนาะ เฮ็ดเวียกนี่เนาะครับเนาะ โอเคผม เบิ่งเป็นได เดี๋ยวนะครับเด้อ บัดนี้ผมสิเก็บเด้อบาดนี้ นี่เอาไปก่อนครับ เอาไปส้นเจียวมาขึ้นเพิ่นครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ สาวๆ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ เป็นไดไอ้ คักบ่เฮ็ดเวียก ให้มันตายไปกับใจเลยเนาะ นี่ครับผม สวัสดีครับ